สวัสดีครับผมนายณัฐนนท์ ใหม่ทองชก3/3ครับ
สวัสดีครับผมนายปชญาเต็งเกษม
สวัสดีครับนายธนดล สุริบุตรเลขที่1ชก2/3
สวัสดีครับผมนายธนวัฒน์กุลวณิชชก3/3ครับเลขที่13
สวัสดีครับผมนายสุจินดา ยมทองชก3/3เลขที่5ครับ
สวัสดีครับผมนายอภิสร น้ำฉายชก3/3ครับเลขที่3ครับ
สวัสดีครับผมนายจักรพงศ์จินดาราครับชก3/3เลขที่4ครับ
สวัสดีครับผมนายธนดลพุ่มแพพันธ์ชก3/3เลขที่11ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย เครื่องจักรกล CNC คืออะไร เครื่องจักรกล CNC เป็นชื่อเรียกย่อจากเครื่องจักรกลแบบออโตเมติก เครื่องจักรถูกควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์ ที่ตัวเครื่องซึ่งจะทำงานตาม รูปแบบที่เรา ได้ป้อนคำสั่งไปในภายในโปรแกรม ซึ่งเครื่องสามารถรองรับได้หลายภาษาขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานแต่ละพื้นที่ เครื่องจักรกล CNC มีทั้งขนาดกลางและ ขนาด เครื่องจักรกล CNC ขนาดใหญ่ เช่น เครื่องจักรกลที่ใช้นิยมกัน ใช้กับงานที่เป็นโลหะต้องการความละเอียดแม่นยำการผลิตค่อนข้างซับซ้อนเป็นพิเศษ ดังนั้นเครื่องจักรกล CNC จึงผลิตขึ้นมาเพื่อทดแทนการทำงานแบบเดิมให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น รวดเร็ว และ ยังให้แม่นยำ ด้วยระบบการทำงานออโต้ควบคุมคอมพิวเตอร์ ทำให้ผลิตชิ้นงานโลหะที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งตัวเครื่องจักรกล CNC นั้น จะประกอบไปด้วยระบบของมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบควบคุมคอมพิวเตอร์ งานที่ผลิตออกมาจึง ที่มีความประณีตแม่นยำและรวดเร็วกว่าเดิมที่เคยเป็นมา จุดประสงค์ในระบบหลักเครื่องจักรกล CNC เนื่องจากการทำงานที่ซับซ้อนของชิ้นงานประกอบกับเป็นงานโลหะ ซึ่งต้องใช้ความละเอียดแม่นยำสูง เครื่องจักรกล CNC จึงถูกสร้างมาเพื่อ งานนี้โดยเฉพาะ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ controller ควบคุมการทำงาน การเปลี่ยนแปลง เพื่อความแม่นยำโดย หากจะเปรียบเทียบเครื่องจักรกลแบบเดิมๆ ที่ใช้แรงงานคนในการควบคุมเครื่องจักรกล CNC เหล่านี้ ในยุคปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนระบบการควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ แต่ยังคงต้องใช้คนในการเป็นตัวคุมเครื่องเพียงการป้อนโปรแกรม คำสั่งที่ต้องการ ให้เครื่องทำงานเข้าไปเพื่อการผลิตชิ้นงานได้ถูกต้องและแม่นยำขึ้นนั่นเอง การทำงานของระบบเครื่องจักร ระบบเพิ่มความสามารถของเครื่องโดยทั่วๆไปแล้ว ให้สามารถทำงานได้ดีเกินคาด โดยเฉพาะงานที่มีความละเอียดและซับซ้อนสูง ได้ระบบควบคุมที่ให้ความแม่นยำและรวดเร็ว ชนิดที่เข้าใจแรงงานคนยาก ที่จะเข้าถึงได้ แต่ในระบบ การทำงานการควบคุมของคอมพิวเตอร์ ช่วยให้การทำงานได้ผลลัพธ์ออกมาได้ชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น ในยุคแห่งเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าเป็นแห่ง นวัตกรรม ได้มีการประยุกต์ใช้เครื่องจักรกล CNC เข้าไปทำงานกับเครื่องจักรพื้นฐาน ซึ่งมีส่วนประกอบเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวนหนึ่ง เพื่อใช้งานในระบบ การหมุนเกลียวทำหน้าที่ทดแทนแรงคน และอีกส่วนก็เป็นระบบควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ใช้ควบคุมความเร็วมอเตอร์ไฟฟ้าสำหรับหมุนเกลียว ให้ความละเอียดในการควบคุมได้มากถึง 0.1 องศา ได้ว่าดีมากกว่าที่เราเคยคาดการณ์กันมาถึง 2.02 มิลลิเมตร ในยุคปัจจุบันการใช้ระบบเครื่องจักรกล CNC ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ เชื่อมต่อเข้ากับเครื่องจักรขั้นพื้นฐานนั้น ในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ เครื่องยนต์ เครื่องจักรกล หรือแม่พิมพ์ก็ตาม จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ต่างๆล้วนมีความซับซ้อนและ ไม่ควรเกิดปัญหาความผิดพลาดในขั้นตอนการผลิต รวมทั้งการซ่อมและสร้างในหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับ เครื่องจักรด้วยค่าใช้จ่ายเบื้องต้นสำหรับเครื่องจักรกล CNC นั้น ตัวเลขคร่าวๆน่าจะอยู่ราวๆหลายพัน หลายบาท เครื่องจักรกล CNC เครื่องจักรกล CNC การประยุกต์ใช้ ในผลิตต่างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆ 1. งานของระบบอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการตัด ออกแบบเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งจะใช้ชิ้นงานออกมาอย่างสวยงามและมีความประณีต 2. งานในอุตสาหกรรมรองเท้า 3. งานอุตสาหกรรมยานยนต์ 4. งานออกแบบงานสถาปนิก และงานการออกแบบโมเดลต่างๆ 5. การออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มาจากอัญมณี 6. งานที่มีการตกแต่งหรืองานแกะสลัก 7. งานที่เกี่ยวข้องกับการผลิตชิ้นส่วนของเครื่องจักร 8. การตกแต่งอุปกรณ์ สำหรับรถยนต์รวมถึงรถประเภทอื่น ขอจบการนำเสนอแต่เพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ